เรียกได้ว่าเป็นรถที่ราคาที่ถูกที่สุดในเต็นท์ได้เลยนะครับ ราคาแค่ 279,000 เท่านั้นนะครับ Yaris 5 ประตูนะครับ สีเทาดำนะ ปี 16 ไมล์แค่ 66,000 เท่านั้น ใครได้ไปโคตรโชคดีเลยอเนกประสงค์มากๆนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ผ่อนแค่ 4,000 ตลอดสัญญานะครับ ใครอยากได้นะครับ ดูให้จบคลิปเพราะเดี๋ยวผมพามารีวิวทั้งภายนอกภายในเหมือนพี่มาชมรถเองที่เพชรยนต์เลยนะครับ คันนี้คุ้มกว่านี้ผมขอพูดเลยนะครับ ว่าไม่มีแล้วนะครับนะใครสนใจ Yaris หรือว่ายังไม่มีรถกันบังแดดกันฝนนะครับ มาดูคันนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกๆคนแล้วก็ FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ มาเจอกันใหม่อีกครั้งนะครับ ข่าวตีนะครับที่ปรึกษาด้านการขายรถมือสองนะครับ เรายืนอยู่ที่เพชรยนต์สาขาใหม่ของเรา สาขาสุวินทวงศ์46 นะครับนะมีรถจอดมากกว่า 500 คันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็มาอยู่ในช่องรถเก๋งมือ 2 ราคาถูกนะครับนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับนะวันนี้สวยจริง ๆ นะครับ Yaris มือ 2 นะครับ 1.2G นะครับปี 16 นะยางปี 25 ทั้ง 4 เส้นแล้วนะครับ ใครสนใจนะ ดูให้จบแล้ว แล้วดูจบตัดสินใจได้โทรมาหาผมเลยนะครับ เพราะว่าราคาดีแบบนี้ไม่อยู่นานชัวร์นะครับ โทรมาหาเลย 0624155558 นะครับนะ อันนี้คือรถสภาพแรกเข้าเลย ยังไม่ได้ทำสปาขัดสีใดๆทั้งสิ้น สภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับนะมาแบบนี้เลยนะ มีกันชนตรงประตูให้ด้วยนะครับ ใครไม่อยากได้เดี๋ยวผมเอาออกให้นะ มันจะมีแบบตรงเนี้ยเวลาเราเปิดประตูจะขึ้นห้างอะไรเนี่ยแล้วจอดใกล้กันอ่ะ มันกันชนให้ด้วยนะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับ รถมือเดียวนะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ นานๆจะเข้ามาทีนะ รายละเอียดเป็นยังไง มาเดี๋ยวผมพารีวิวนะครับ ข้างหน้านะครับนะ กระจังหน้านะครับเขาได้เป็นแบบของ Yaris เลยอ่ะ ปี 16 อ่ะ พี่ลองคิดดูนะ มันจะเป็นกระจังหน้าใช้สีบรอนซ์เงินตัดนะครับ สีเทาตัดนะ สวยงามมากๆเลย body สีเทาดำรถเดิมเลยนะครับนะ ไม่มีตัดต่อกับสีใดๆทั้งสิ้น อันนี้เราระบุในสัญญาเลยนะครับ สบายใจได้นะครับ รถไม่มีจมน้ำมานะพี่นะ ใครที่ดูรถมือสองไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมสอนดูเองนะครับ ว่าต้องดูจุดไหนนะครับนะ แต่ผมขอพูดไว้ก่อนเลยราคา 279,000 โอ้โห พี่ผมฟังแล้วแบบ ผมอยากจะขึ้นสวรรค์เลยอ่ะพี่นะ มันฟังแล้วแบบไพเราะมากแล้วคือไมล์แค่ 66,000 เนาะมีไม่กี่ที่เท่านั้นนะครับนะตะเข็บนะครับ ตรงซุ้มล้อนะครับ แนบชิดติดสนิทเลยนะพี่เนาะอันนี้คือขนาดยังไม่ขัดสี ถ้าขัดสีเสร็จนะครับทำสปาเบาะเสร็จสภาพสวยกว่านี้แน่นอนนะครับนะกุญแจได้มา 2 ดอกเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับนะ เจ้าของมือเดียวนะครับ ดูแลดีมากๆเลยนะรถเพชรยนต์นะครับเราคัดแต่รถเกรด A เนาะพี่รถมีหลายคันให้เลือกนะครับ แต่ว่าคันอื่นอ่ะมันเป็นสีขาวใครอยากได้สีขาวก็มีนะครับ ตัว 1.6G แต่ว่าไมล์มัน180,000พี่ไมล์180,000แต่ราคาเท่ากันพี่เอาไมล์60,000ไม่ดีกว่า นี่นะพี่มันจะมีรอยแบบติดสติกเกอร์แต่เดี๋ยวเราเอาออกให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับพี่นะผมเช็คมาครบแล้วนะครับน็อตโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีขยับเลยนะ ข้างบนนะครับ เสาไฟเขาติดมิกกี้เมาส์ให้ด้วยนะ แต่แดวแต่แดวใครไม่ชอบนะ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับนะ ไม่มีรอยเบียดอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับนะเรามาดูล้อก่อนดีกว่านะครับล้อนะครับ มีดิสเบรกให้คู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ข้างในนะครับนะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ มีแต่ฝุ่นมีฝุ่นก็ดีเราจะได้ดูออกเลยนะครับว่านะมันสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับนะรถเกรด A มันเป็นแบบนี้นะ ข้างบนนะครับ มีแบบรอยขี้นกนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมขัดสีล้างให้แบบ deep clean นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง กันสาดเขามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะกันสาดนะคันนี้คือมีครบเซตเลยจริง ๆนะครับ มาเปิดมาดูข้างในนะครับ โอ้โหแถบประตูใหม่เอี่ยมเลยเจ้าของแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะพี่นะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับนะ สวยงามมากๆเลยนะพวงมาลัยนะครับ ไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ข้างบนไม่มีคราบยันไม่มีคราบเจิมนะครับนะรถผมรู้เลยนะครับรถนี้ไม่ได้จอดตากแดดมานะครับ เพราะว่าคอนโซลนะครับนะสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับนะสวยงามมากเลยนะครับ เบรกจะได้เป็นเบรกมือนะครับ มาผมเปิดดูตรงนี้นะ serial number นะครับนะแผ่นเพจนะครับ ผลิตเดือน 8 นะครับ ปี 16 นะผมเช็คแล้วตรงกับเล่มทะเบียนรถนะครับ แต่ว่าผมยังเปิดเล่มทะเบียนรถให้พี่ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นความลับนะครับ ใครอยากดูนะครับนะ ทักไลน์ผมมาเลย JAME432 นะครับนะ มุมขวาล่างของคลิปนะครับนะทักมาได้เลยนะครับ เป็นไลน์ตรงของผมเลยนะครับ ไม่ได้ผ่านเบอร์แอดมินหรือเบอร์ใครใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมดูแลพี่เองนะครับ ตั้งแต่จัดไฟแนนซ์จนถึงส่งมอบรถ แต่ว่าคันนี้อย่าจัดไฟแนนซ์เลยพี่เนาะเพราะว่าถ้าปีลึกแล้วมันจะดูแลยาก เอ้ยโทษนะครับ ถ้าปีลึกแล้วจัดไฟแนนซ์มันจะจัดยากนะครับ วงเงินมันจะได้น้อยแล้วก็ คือมันแค่279,000เอง พี่ซื้อสดไปเถอะเนาะจัดไฟแนนซ์คือแบบ คือมันจะได้ดอกแพงด้วยเนาะพี่ ถ้ารถปีลึกๆอ่ะมันจะได้ดอกแพงนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ใครสนใจหรือว่าอยากปรึกษาอะไรกับผมนะ รถมีทุกรูปแบบให้เลือกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถปีอะไรไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับ รุ่นไหนมีให้เลือกหมดเลย มากกว่า 500 คันนะครับ ขอให้ทักมาเดี๋ยวผมดูแลพี่เอง ตั้งแต่จัดไฟแนนซ์จนถึงส่งมอบรถนะครับ อยากได้ราคาแบบไหน แบบรถคันนี้ซื้อเป็นรถสำรองได้นะครับ Yaris นะ คือโตโยต้ามันดี เพราะว่า คือบางคนอาจจะพูดว่าเอ้ยซื้อรถไฟฟ้าดีกว่า 500,000แต่ว่าคันนี้พี่ซื้อไป 279,000ดีชั่วร้ายยังไง พี่ก็ขายได้150,000 200,000คือพี่แทบไม่ขาดทุนเลยอะคือเรียกได้ว่าขับฟรีซื้อไปอาจจะขับไปอาจจะได้กำไรด้วยซ้ำซื้อไปขับไปขายได้300,000เนาะพี่เนาะ คือคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว ตรงนี้นะครับ คือมันไม่ใช่เป็นรอยอะไรใด ๆ นะครับ มันคือรอยที่แบบเขาติดตรงนี้แล้วเขาเอาออกนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขัดสีให้นะครับ ทุกอย่างเดิมจากโรงงานนะครับนะรถใช้ไป 10 ปีนะครับ 60,000 โล ปีละ 6,000 โล ไม่เยอะเลยนะพี่ ปีละ 6,000 โล เท่ากับวันละแบบ วันละ2โลเองอ่ะพี่ลองคิดดูนะครับใหม่ขนาดนี้นะ อันนี้คือปรับกระจกนะครับ เปิดปิดปรับออโต้เรียบร้อยแล้วมีปุ่ม Push Start Engine นะครับนะ หน้าปัดวัดเลื่อนไมล์นะครับนะ ก่อนออกจากรถนะครับเอ้ยก่อนส่งมอบรถนะ เราก็จะเช็คช่วงล่างให้พี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับนะ ถ้ารถนะครับเราอ่ะเช็คให้นะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้นะครับนะ เช็คว่าต้องเปลี่ยนจุดไหนถ้าจุดไหนต้องเปลี่ยนเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เลยแบตเก่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยนะครับ มีการล็อกเด็กได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับมันพับได้ด้วยนะพี่เนาะYaris 5ประตูของเขานี่ดีจริง ๆ เลย นะครับนะมีศูนย์ทั่วประเทศไทยสบายใจได้เลยนะครับ ไม่เหมือนรถไฟฟ้าที่ต้องนั่งรออะไหล่นะครับนะเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ได้ 2 อันนะครับนะ กระจกนะครับโตโยต้า part เดิมๆเลยพี่เนาะใครอยากได้ทักมาเลยนะครับ โทรมาเลย 0624155558 เนี่ยรถสภาพแรกเข้าจริงตรงนี้อาจจะมีแบบ defect หลุดนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับนะ สวยงามมากๆเลยนะครับน็อตไม่มีขยงขยับเลย บ่งบอกถึงว่าเขาไม่เคยชนมาเลยนะ ไม่เคยชนหนักมาเลย ไม่เคยเฉี่ยวด้วยเนาะผมดูสีแล้วเคาะแล้วบางๆนะพี่เนาะใครสนใจนะครับคันนี้ไม่อยู่นานชัวร์นะไม่ว่าพี่จะอยู่เหนือสุดใต้สุดนะ ผมส่งรถสไลด์ไปให้ได้เนาะครับพี่นะยางปี 25 แล้วพี่เอารถไปใช้ดีกว่านะครับนะต้นปีแล้วเป็นรถสำรองซื้อให้ลูกอะไรก็ได้อะพี่นะครับ โทรมาหาเลย 0624155558 นะครับ ใครที่ยังไม่มั่นใจนะต้องดูหัวน็อตเสาต่างๆนานานะครับนะ ไม่มีขยงขยับใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะ สภาพนี่คือใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ใครที่ดูรถไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสอนเองนะ spot เม็ดอาร์คต่างๆนะครับรอยครีบ robot หุ่นยนต์นะพี่อยู่ครบหมดเลยนะ spot เม็ดอาร์คคืออะไรมันคือรอยเชื่อมต่อต่างๆนะพี่นะของหุ่นยนต์นะครับจากโรงงานนะพี่ถ้าสมมติ เคยเปลี่ยน part ตรงนี้มานะครับ spot เม็ดอาร์คมันจะไม่อยู่แล้วมันก็จะไม่กลมคมชัด แต่นี้ผมเช็คแล้วนะครับนะ ใครที่ยังดูรถแล้วยังไม่มั่นใจนะ เราตรวจเช็ค 274 จุดพี่จากบริษัทมาตรฐานจากเยอรมนีนะครับนะ มีระบบขับเลี้ยวระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์นะพี่ แล้วเขาออกใบ cer ให้ด้วยออกใบ cer ว่ารถของเราเป็นรถเกรด A 5 ดาวนะครับพี่เนาะ แล้วก็เป็นมาตรฐานแบงค์ทั่วประเทศไทยเลยนะครับรองรับโดยมาตรฐานแบงค์ทั่วประเทศไทยเลยรถ 5 ดาวนะครับที่เพชรยนต์เท่านั้น ไม่ดีจริงไม่ขายนะครับนะโตโยต้าโตโยต้าเดิมๆเลย แล้วใครที่ว่าคิดว่ารถคันนี้แพงคิดใหม่นะครับ เปรียบเทียบกับคุณภาพของผมนะ ผมขายแต่รถเกรด A เท่านั้นพี่เนาะไม่ดีจริงผมไม่ขายเนาะรถเราไม่ขายให้ชื่อเสียงเราเสื่อมเสียหรอกนะครับนะเราเปิดมา 26 ปีแล้วเพชรยนต์พี่เนาะYaris คันนี้คือดีมากๆ 279,000 เนาะไม่มีคันไหนแบบ ถูกเท่านี้แล้วคือไมล์66,000 ไมล์น้อยเท่านี้นะครับพี่ใครดูถึงจุดนี้แล้วฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อย อยากเห็นรถคันไหนเพิ่มเติมฝากเมนด้วยนะครับนะ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับนะเบาะหนังพี่ลองดูสิ ตึงเลยพี่นะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ สภาพแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับนะ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ข่าวติดไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ